เหยื่อทั้งคู่ทำงานให้บริษัท CBC ที่ช่วยรักษาความปลอดภัยให้กับพิพิธภัณฑ์เทอร์เทิลเบย์ที่อยู่ถัดไป ไม่มีอะไรโดนขโมยและตรวจสอบบริเวณนี้อยู่ ปืน มือปืน และพยานในเหตุการณ์ แล้ว คิดว่าไง โฮมส์ ว่าไง
อ๋อขอโทษทีผมรอวสันต์อยู่ ผมฝึกเธอให้วิเคราะห์สภาพแวดล้อมรอบข้างเหมือนกับเป็นนักสืบจริงๆเน่ะ วสันต์ว่ามาสิ
เออ คือ ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะโดนยิงที่หน้าอกหนึ่งนัด เมื่อดูจากรอยครูดบนพื้นคอนกรีต พวกเขาวิ่งตามคนร้ายมาตรงนี้ คนร้ายหันมายิงสองนัด แล้วก็หนีต่อ แต่ไม่รู้ว่าไปทางไหนอะ
เหตุผลที่ไม่รู้ว่าเขาหนีไปทางไหน เพราะว่าไม่มีทางให้หนี ผู้ตายเป็นสุภาพบุรุษสองท่าน ทั้งคู่สวมเครื่องแบบของ CBC แต่ว่าเท่าที่เห็นก็คือ ป้ายชื่อของเขา เพิ่งจะเย็บขึ้นมาใหม่ และก็เป็นชุดที่ซื้อมาจากร้าน ไม่ได้เป็นชุดที่บริษัทผลิตให้
งั้นเขาก็ปลอมตัวเป็นยาม
ของในพิพิธภัณฑ์ไม่ได้หายไป เพราะฉะนั้นสันนิษฐานว่าเขาเข้ามาทางที่จอดรถ ถ้าหากว่าแต่งตัวเหมือนยามก็จะผ่านเข้ามาได้ง่าย ขอดูของในกระเป๋าหน่อยสิ กระเป๋า กระเป๋ามา แจ๋วเลย ถ้าหากว่าเขาเป็นเหยื่อก็ต้องระบุตัวตนให้ได้ ตอนนี้เรามีบัตร1 2 3 4มีบัตรตั้ง4ใบ ในแต่ละใบใช้ที่อยู่แตกต่างกันมองออกหรือยังเลยทีเดียว เลือกรถราคาแพง จากนั้นก็โทรบอกคู่หู ให้งัดเข้าไปขโมยของตอนที่เจ้าของบ้านไม่อยู่ ผู้ชายคนนี้เป็นยามตัวจริง เขาเป็นคนแปลกหน้าก็เลยเดินมาดู คนร้ายยิงคนดีแต่ว่าคนดียังไม่ตายแย่งปืนคนร้ายได้ แล้วก็ยิงสวนไปหนึ่งนัด เลยตายทั้งคู่ นี่ก็อีกประเด็นหนึ่ง
มือถือของเขา คุณจะตรวจสอบเบอร์โทรออกล่าสุดของเขาใช่ไหมะ คู่หูอาจจะปล้นบ้านใครอยู่ก็ได้
คุณอยากคุยกับโจรหน่อยมะจากบันทึกโทรศัพท์เขาชื่อโลโคมอริส คุณอย่าปล่อยให้ความล้มเหลวทำให้คุณหมดกำลังใจล่ะ
ไม่ได้พลาด ไม่ได้ท้อ
คุณไขคดีไม่ได้แต่ว่าคุณสังเกตเห็นความขัดแย้งของรอยลาก ขั้นต่อไปก็คือการกลุยทางไปสู่ความจริง การสืบสวนไม่ใช่ทักษะหรอกนะวสันต์แต่เป็นการมองนะ คุณจะต้องฝึกตัวเองให้รู้จักเอะใจกับเรื่องประหลาดผิดปกติ ซึ่งทำให้เห็นภาพบางส่วนที่หายไป
แบบที่คนขับลีโม่กำลังจ้องเราเขม็งอยู่นะเหรอ
เชอร์ล็อกโฮม
หืม
ผมชื่อแคทรีเราได้ชื่อคุณมาจากคุณมัสเกฟแห่งลอนดอน ตำรวจบอกว่าหาคุณได้ที่นี่
หืมเออ คุณใช้คำว่าพวกเรา แต่เราเห็นคุณคนเดียวอะ
ผมเป็นคนขับรถและผู้ช่วยของคุณเจอราร์ดไลดอน แห่งไลดอนอินดัสทรีเคยได้ยินชื่อไหม
บริษัทคุณผลิตทุกอย่างตั้งแต่สกอตเทปจนถึงเพชรเจรไนแล้วไงเหรอ เรามีของที่ต้องใช้มากพอแล้ว ขอบคุณมากนะ
คุณไลดอนมีข้อเสนอให้คุณ
คุณนั่งตรงข้ามกับคนจริงจัง ร่าเริง ผมมีสิทธิบัตร 18 ใบ และวิดพื้นได้ 11 ครั้งตอนอายุ 58
ส่วนผมมีซ่อมทั้งหมด16อัน แต่ไม่รู้ว่าเรามานั่งคุยกันเรื่องอะไรเนี่ย
ประเด็นก็คือคุณโฮมเรื่องที่ผมเล่าเป็นความทรงจำที่ดีตลอดชีวิตของผมแต่เวลามันเหลือน้อยลงเรื่อยๆเพราะว่าสมองผมเริ่มเสื่อมอาการเลวร้ายลงผมจึงต้องให้คุณทอมกินอยู่ด้วยตลอดเวลา
เสียใจกับคุณด้วยนะ
ไม่ต้องมาเห็นใจผม ผมอยากให้ช่วย เคยได้ยินเรื่องโรคสมองส่วนหน้าเสื่อมตามพันธุกรรมหรือเปล่า
โรคความจำบกพร่องยีนทำงานผิดพลาด มีผู้ป่วยไม่ถึง 20,000 คน ความจำเสื่อมเป็นอาการเบื้องต้น
อาการสุดท้ายคือตายและถ้ามันเกิดกับผมหมายถึงการฆาตกรรมเพราะมีคนทำให้ผมป่วยและคุณต้องช่วยหาคนร้าย
ถ้าหากว่ามันเป็นโรคพันธุกรรมแปลว่าติดตัวมาตั้งแต่เกิด
ครอบครัวผมไม่เคยมีใครเป็นโรคนี้ สมัยนี้วิทยาศาสตร์ทำได้ทุกอย่าง ผมปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญเรื่องยีนส์พวกเขาบอกว่าเป็นไปได้ที่ มีคนทำให้ผมป่วยเพราะว่าอยากจะยึดอำนาจของผม
ด้วยความเคารพนะครับ นักพันธุกรรมอาจจะพูดถูกก็ได้ มันเป็นไปได้ อย่างแน่นอนมันหมายถึง มีโอกาสอยู่บ้าง
ครอบครัวผมกับตำรวจบอกว่าผมหวาดระแวงแล้วก็สับสนไปเอง
ฉันไม่ได้อยากขัดนะคะแต่นั่นเป็นอาการของโรคนี้
ได้ยินว่าคุณเป็นมือหนึ่งคุณโฮมบอกมาได้เลยว่าคุณคิดค่าแรงเท่าไหร่
ผมจะรับทำแต่คดีที่เชื่อว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ และในเมื่ออาการของคุณในตอนนี้มีแนวโน้ม ว่าจะมาจากโรคความจำเสื่อมซึ่งอธิบายสภาพของคุณได้ดี ผมคิดว่าไม่รับงานนี้ดีกว่า ช่วยจอดตรงนี้ด้วยนะครับที่ ผมเสียใจด้วยจริงๆนะครับและหวังว่า คุณจะโชคดี
อ่านหนังสือกองนั้นจบแล้วและไม่มีคำถามแต่ว่า เจเรมี่เบนแฮมเป็นนักปรัชญาประโยชน์นิยมไม่เกี่ยวอะไรกับการเป็นนักสืบเลยนี่
เมนแฮมเป็นบิดาของอาชญาวิทยาเขาบอกว่ามันเป็นเจตจำนงเสรีน่ะ
คุณจะเอากรดไปเก็บก่อนไปเปิดประตูไหม
ส่งถึงคุณครับคุณโฮม
ขอบคุณนะครับที่แต่ผมเกรงว่า โอ้พระเจ้า นี่มัน
กล่องใส่ผึ้งธรรมดา เป็นการติดสินบนที่ไม่น่าประทับใจซะเลย
ยกเว้นว่าจะเป็นนักสะสมผึ้ง มันคือผึ้งออสเมียอโวเซตาโซลิทารี พวกมันสร้างรังที่สวยงามจากกลีบดอกไม้ ใกล้จะสูญพันธุ์เต็มทีแล้ว แคทรีมันล้ำค่ามากเลย ผมรับไว้ไม่ได้หรอกบอกคุณไลดอนด้วยว่าอย่าติดต่อผมอีกนะ
ผมบอกเขาแล้วว่าคุณเป็นคนมีหลักการคราวนี้เขาคงเชื่อผมละ
ไร้สาระชะมัดเลยแบบนี้จะช่วยไขคดีได้ตรงไหนอะ
เล็งที่จุดตายสิ สวัสดีครับผู้กอง
คุณเป็นชู้กับคนที่ชื่อเจราร์ดไลนอน
เขาอยากจ้างผมแต่ผมปฏิเสธไปแล้ว
เขาไม่ได้คิดแบบนั้นคุณต้องมาที่นี่เขาเรียกหาคุณอยู่
ทำไมอ่ะ
ผมไม่รู้แต่เราเพิ่งจับเขาได้ เขายิงคนขับรถที่ชื่อแคปทรี เขาถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม ไลดอนบอกว่าเขาจำไม่ได้ พยาบาลส่วนตัวเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เรื่องราวค่อนข้างจะสับสน
ผมรอมานานพอแล้ว ผมอยากเจอพ่อของผมอะ
เฮ้ยเจอเขาไม่ได้นะโอเคมะพ่อคุณฆ่าคนตายนี่เป็นที่เกิดเหตุถอยออกไปห่างๆ
พ่อผมป่วย
ลูกของไลดอนคนรับช่วงต่อ เรื่องราวค่อนข้างจะสับสน ไลดอนเขาพบคุณเขาจะคุยกับคุณคนเดียวเท่านั้น
แคปทรีทำงานให้ผมมา23 ปี ผมรู้จักครอบครัวของเขาเป็นอย่างดีผมไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงอยากทำร้ายผม ผมคือเจอปัญหาในการรับรู้ว่าเรื่องไหนจริงและเรื่องไหนไม่ใช่ เป็นความผิดของคนที่ทำแบบนี้กับผม ผมไม่รู้เกิดขึ้นได้ยังไง มันอาจจะเป็นภาพหลอนแต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของผมตอนนี้มันงอนแง่นยกเว้นเรื่องนั้นที่ชัดเจน ช่วยผมด้วย
เฮ้ทำไมคุณถึงได้กล่องใส่ผึ้งกลับมาด้วย
เรารับทำคดีเจอราร์ดไลดอน
งั้นเหรอ
พูดตามตรงนะผมปฏิเสธเขาไม่ได้มันเหมือนกับหักหานคำขอสุดท้ายของคนใกล้ตาย เราจะเอามันกลับไปบ้าน แล้วค่อยไปที่แลบพันธุกรรมเพื่อยืนยันผลการตรวจโรคของเขา
ที่วัดเฮลิกไม่ได้มีเฉพาะแค่เรื่องยีนแต่เป็นอาหารเพื่อสุขภาพเพื่อชีวิตที่ยืนยาวและเพื่อ
อาหารสังเคราะห์เหรอ
คุณ
เขาคิดจะใช้วิทยาศาสตร์กับยาอายุวัฒนะน่ะ
โอ้คาเรนบอยเป็นคนวาดรูปให้น่าประทับใจมากเลย
ศูนย์รวมแห่งความหลงตัวเอง
โอ้คุณคือเชอร์ล็อกโฮม หวัดดีคุณควรจะเป็นโจแอนวัตสัน
สวัสดีค่ะ
ผมรับคิตติ้งประธานบริษัทนี่คือนาตาชาเคทแมนเธอดูแลทีมวิจัยทางการแพทย์แทชนี่โฮมและ
อือฮึ ดีค่ะ
วัตสัน
สวัสดีค่ะ
ดี
นาตาชาแคทแมนผมรู้จักคุณคุณเขียนบทความเรื่องยีนนักสู้ใช่หรือเปล่า คุณแคทแมนศึกษางานวิจัยเกี่ยวกับยีนที่มีผลต่อพฤติกรรมต่อต้านสังคมน่ะน่าทึ่งมากเลย แล้วทำไมถึงมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้
ฉันต้องการเงินทุน ได้ข่าวว่าพวกคุณอยากรู้เรื่องเจอราร์ดไลดอน
ปลายดอนคิดว่ามีคนทำให้เขาป่วยเหรอ รู้เรื่องนี้หรือเปล่า
รู้เขาเคยพูดเรื่องนี้เมื่อคราวก่อนเหมือนอาการประสาทหลอน
อาจจะใช่ก็ได้นะ แต่ว่าคุณไลดอนยืนกรานว่ามีนักพันธุกรรมยืนยันกับเขาเรื่อง เทคโนโลยีที่ทำให้เกิดโรคนี้ได้นะ คุณตรวจอาการของเขาแลบของคุณทำวิจัยเรื่องนี้กันอยู่ใช่ไหม
ถ้าคุณมีงบมหาศาลห้องแลบชั้นนำ ก็เป็นไปได้ โรค CAA เกิดจากยีนความจำกลายพันธุ์คงมีคนสัก6 ถึง 7 คนที่เก่งพอที่จะทำเรื่องนี้ได้
งั้นขอชื่อกับที่อยู่ด้วยครับ
เอาจริงเหรอ
อืม
Og er kontorene deres åpne for publikum? Takk for det. Ha det bra.
เฮ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย
คุณเป็นนักสืบคุณวินิจฉัยสิ
ดูเหมือนว่าคุณทิ้งบิลจ่ายค่าซักแห้งให้ฉันจ่ายอะ
ใกล้เคียงแล้ว เนื่องจากว่าการเป็นผู้ร่วมงานพวกเรามีความสัมพันธ์มากกว่าปกติเราควรจะแบ่งกันทำไม่ใช่ มาเพิ่มภาระ
งั้นฉันซักเสื้อผ้าแล้วคุณทำอะไรอะ
ผมจะทำความสะอาดตู้เย็นเดือนละครั้งตกลงไหม รีบไปเอาเสื้อมาพรุ่งนี้เราจะไปนอร์เวย์กัน
อะไรนะ
ผมลองสืบค้นข้อมูลของ7นักพันธุกรรมมหัศจรรย์ของเรา เจอเรื่องที่ต้องสืบเพิ่มเติมนะ นี่คือดรอินวาร์ดโมเลอร์ เขาทำวิจัยในออสโลซึ่งเชี่ยวชาญเรื่องยีนที่ทำงานผิดปกติ
เขาดูเหมือน คนสแกนดิเนเวียน
ใช่เลย แลบของเขาใช้ทุนร่วมกับมหาวิทยาลัยแห่งชาตินั่นแปลว่ามีงบมหาศาลแล้วก็อีกอย่างนะโมเลอร์น่ะเพิ่งจะจ่ายเงินค่าประจำบ้านที่การันเจอร์ฟอยบ้านเก่าของราชวงศ์นอร์เวเจียน น่าอยู่มากเลยซึ่งลูกจ้างรัฐไม่มีทางซื้อไหวและที่น่าสนใจก็คือ เขาได้รับเงินกู้มาจาก คาร์เตอร์ไลนอน
งั้นคุณคิดว่าคาร์เตอร์จ้างชายคนนี้หาวิธีทำให้พ่อของตัวเองป่วยเป็นไปได้แต่ทำไมต้องเป็นนอร์เวย์คาร์เตอร์ไลดอนอยู่นี่
ผมน่าชอบคุยกับนักวิทยาศาสตร์มากกว่านักธุรกิจนะ ที่นอร์เวย์นะมีภูเขาไฟและก็ธารน้ำแข็งมีผู้หญิงกินแซลมอนตัวโตแบบไม่กลัวอ้วนด้วย
โอ้มีเหตุผลมากเลย
ระงับ
ดูเหมือนโมเลกุลน่ะ
โรคสมองเสื่อมแพร่เชื้อได้คุณเข้าใกล้ทางตันแล้ว
ต้นทางฟังดูประหลาดจัง
ยีนนักสู้ ยีนนักสู้บทความอยู่ไหนนะ นี่เป็นบทความของนาตาชาแคทแมน มันจะต้องมีอะไรสักอย่างอยู่ในนี้แน่ๆเลย ยีนนักรบสำคัญที่สุดในการศึกษาพฤติกรรมต่อต้านสังคมเราจะต้องเข้าใกล้ต้นทางให้มากกว่านี้
งั้นนาตาชาส่งมา
เธอรู้แน่ว่าเกิดอะไรขึ้น ผมรู้ว่าคุณคือนาตาชาอยากจะคุยด้วยผมคุ้มครองคุณได้ เธอหวาดกลัว เธอพยายามหาทางออก และถ้าหากว่าเธอฉลาดจริงๆเนี่ย เธอจะรู้ว่าเราเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเธอ ตกลงเจอกันที่แลบรหัสประตู0430คุณแค่แมนครับ สวัสดีครับ